เอาเจ้าโฟ่เหรอ
โอ้
โมโหกา
ไอ้ยัง
เนี่ย
ไอ้ยัง
โคตรโต้เป้าผงซักผ้าฟอกทั้งวัน
โอ้โหแฝก
ขาวกับขาวนี่พอ
หนังทองหนังทองหมดไว้พี่น้องอีแม่ใครเกิดวันจันทร์ห้อง
เอาวันจันทร์เนาะ
ดับปิ้งมีก็แม่แม่เหรอ
อ่า
ถ้าเกิดวันจันทร์เอามาเช้าได้เดี๋ยวแม่บอกจะอ่านให้พอ
โอ้เดี๋ยวก่อนอ่านก่อนกาใจก่อนก่อนอ่ะ
โอ้เจ๊กอ่ะโอ้มันมีหรอคนเกิดวัน
วันจันทร์
อารมณ์อ่อนหวานจิตใจอ่อนอ่อนขยันมันเพียรต่อค่อยพักผ่อนว่าอนาคตนะเขาดีในเรื่องความรักผิดหวังบ่อยครั้งแต่หาคนจริงจัง บ่มีจะพาบอกไว้ว่าจะเข้าทีสุดท้ายจะมีโอ้ หนุ่ม เห็นว่าอันก็ อามดอันนี้มด
ไม่ไม่ไม่มีแฟนหรอครับ มีแฟนหรอ
อันนี้มด
เกิดวันจันทร์นี่นะ
เออ
โอ้ ป้าบอกว่ามีแฟนหนุ่มไอ้วะ
อันนี้
ได้ป่ะครับ
ใบสีเนาะ
เออมันหนุ่มมาไปไป เออเออเอามาคุยอย่างของเปิดนะเดี๋ยวผมเปิดหลวนะเฮ้ย เอออันจะในวันนี้ก็เป็นวันดีอันว่าทิฏฐิสลีมงคลยังไม่เปลี่ยนคนบักเอืออับโจรอย่างมาลาวีโอ้ใช่กัน
ไปลาวีลาวายฮะ
ลืมบันเจ้าแม่หรอ
อันนี้ หมายถึงว่าห้องขวัญจะตาวันเกิดมันมีหลายอย่างที่มาได้เออตัวเกิดวันอย่างก็แต่จะ
อาทิตย์นะเว้ย
โอ้มันมีหลายอย่างเนอะคนเกิดวันติดมันปิดหัวหัวเสาวันใหญ่เต่าแตนโบอันนั้นบานเพลเลย
ไอ้อย่างบานเพล
ฮะ
ไอ้บานเพล
อันนั้นไม่
ผมว่าไปเลยไปเลย
นะไปเลยจะว่าไปเลยเขาเลิกเขาเดินไปติ๊ก
อันนั้นเบิร์นเพลเนี่ยไอ้คนนะ
ไอ้อย่าง
มันรู้ได้ถูกป่ะเนี่ย
อ๋อมันจะตาไม่ยิงวันจันทร์มันติดพูดมีหมดอ่ะ
ได้ป่ะ
เออมันมีของพระจารย์ไม่ยิงเดี๋ยวพระเจ้าจี้เจ้าจี้นี่ว่าไปได้แม่เสียวเออเสียว
มาไปยังไง มาไปยังไง
ปะได้จะได้ป่าไปคบหัวเจ้าก็เจ้าก็กลัวเหมือนกันหรอเดี๋ยวเมื่อก็ถ้าเขาใส่ผีก็เดียวแม่อาจารย์มาห้ามผู้บอก เจ้า บ้านเปิดนี่มีบอกอาจารย์แม่นั่งแม่แม่นั่งไปนั่งเลยนั่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวก่อนนะจะตาวันเกิดจะมาแล้วเด้อเนี่ย
โอ้กัน
โอ้ตึกวันอังคารเลยกัน
อังคาร
วันจันทร์มันจะ
วันจันทร์เอาแบบรวยๆรัวๆเนาะเอาไปเกิดวันอังคารน้องแม่
วันจันทร์วันจันทร์
สี่สิบมามา
แพงขึ้นอีกว่ะ
ไอ้อย่างคนตัวปอเกิดมาคารคนเดียวอันน่ะ ก็ไปยกไปเป็นอย่างแม่น้องจะขอตังค์
จะเกิดวันอย่างเจ้าวันอย่างแม่อาจารย์
อ๋อจ้าจ้าเออจ้าหน้าลูกกับกับไปสิงเลยแม่อ๋อโอมปฏิปต่อหิมอยคนหลอก
โอมปฏิปตาคนบอกคนโลก
มันอย่างมากกว่าสู้พออาจารย์เนี่ยคนเกิดวันอังคารอารมณ์ต้องการร้อนแรงทางเพศเสน่ห์ตรงคำเขาแสนวิเศษมีรูปลักษณ์หล่อเขาที่มีเพื่อนมีฝูงมากมายยิ่งนักคนหักเหมือนเสือลายสีชีวิตเขาสุขโศกีสุดได้อย่ามีเมียเกิดคนเกิด
วันจันทร์นี่เมียแก่
วัน อารมณ์มาสิ้นสุดก้าขายตลอดทำมาหากินที่เอาตัวรอดจิตใจสปอร์ต
อันนี้ก็วันพุธนี่
นักแกหักอยู่ใจเดียว
อ่า
เยี่ยมมันนิสัยเขานั้นบ่หวนบ่แหนิสัยชีวิตว่ามีความปลอดเป สบายนักแก เปิ้นบอกอันว่าคนนะเกิดจากกันนะคนว่าเกิดจากวันนะพัดนะคนจากกาลเทศนะกาลนะอดีตละบ้องคนบ่ตุกละคนบ่จนละคนพี่น้องอาเจียนจันละธรรมกันตามเจตนาเข้าทีละธรรมกันนะกรรมเจตนาคนว่าคนนะเก่าหน้าตำหาว่ามัน โอ้นี่บ่ฮู้ว่ามันจะเข้าทีมันสบายเต็มที่เหลือเก่าคนนะคนนะเกิดนะคนว่าเป็นนะคนนะพุทธทีว่าวิจารณลุกกันนะกันนะเรื่องอะไรตัวนี้ใส่ใจคนละเขาก็ดีเขาว่านะเป็นคนอาจจะบอกมา อันใดความโอ้
นี่มาชอบเหงา อืม เอาวันปะ
แม่หมอจะเป็นลมเลยเหรอ
อันนี้วันเหงาวันพุธอยู่นะเป็นลมแล้วมั้ง
พ่อมันชุกว่าเป็นลมแล้วแล้วมันเฉาไม่จะรอดก็เนี่ย
โอ้ คนเกิดวันเสาร์มันจังอาหมเน่า
โอ้อันนี้อากาศเอาไปไปเก็บไปฉี่เอาไปฉี่เปิ้นมาเป็นได้เป็นว่า
ว่ารู้หมดแล้ว
อันนี้เจ็ดวันอีแม่เหยตำห้าของอันพ่อครูตังเจียงไฮ้พูดเป็นว่า
เอา เจ้า
เออแต่ของน้องนี่พูดบึกก่อนมันจะมีจะตาคนเกิดวันกระจายกับไม่ยิง
อ๋ออ๋อเหรอ
เออถ้าเขามันจับกันถ้าน้องกับไอ้จับกันนี่แม่
เออเออ
เออ
โอ้ไม่จับกันได้หมอเนาะ
ทำเอออันลวดมัดมือกันแถมมาเดี๋ยวน้องมาเอาใช่ไหมเออแม่เนอะตั้งนี้ต่อไปก็ขอให้ฮักกันเมินเมินฮักกันเนี่ยเนาะเออไอ้ฮักกันฮักกันฮักกันเมินเมินเออเออ
เออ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  เอามาไปจี้อย่างนั้นน่ะ
ฮักเงินมันเมินกุ้มเข้ากุ้มแก
โอ
เอ้อขอให้ฮักกันเนอะเอากันเป็นกันไอ้ฮักน้องน้องก็ฮักไอ้เนอะ
เออ เออ หอมกำไหม
โอ้ เอ๊ะมันต้องสู้แล้วเขาก็นึกว่ามันจะถอย
เอาไปถอยได้ของดีถอยมาได้ฮะ
เออ เขาเขาปิกไปอย่างเก่าก็ไปสีเนี่ยมาเดี๋ยวนี้เอาไปแปลงแค่งามแบบว่าเปิดดีๆหน่อยนะ
นะ คนแผงงามเนอะวันนี้นะ ก็เดี๋ยวกันเอารอบนี้เบิร์ดจะสูมาเมียหรอ
เออข้าจะเก็บเก็บใบสีก่อน
อันนี้พวกว่าเฮ้ยไอ้สูมาเมียน่ะ
นี่ก็มาสู้เจ้า
แหม หอมหน่อยมาให้โอเค อืม ศูนย์ศูนย์นะแม่เนอะงวดหน้านะ หืม เลขหวยศูนย์ศูนย์เนอะ
ไอ้ยังมาออกสูง
ก็มีนี่สองแกนมาเล่นนะ
โอ้ใหญ่เตะนี่หรอ
อย่างเลขศูนย์นี่
เออไอ้ก็มีเหรอศูนย์หนึ่งศูนย์อ่ะ
เออนี่ศูนย์หนึ่งศูนย์กันอืม
ไอ้ยังอ่ะ
อันนั้นอะกะโอ้ย
ฮะยังแกงยังแม่ เด็กอ่ะ
เดี๋ยวก็แนวแข็งเลย มาจี้มาเลยอ่ะเอออ๋อแปลว่าตะกี้จะตาเนาะนั่นเป็นคนเกิดแต่ละวันเนาะมันก็จะมีต่ำแห้งของเปิ้ลที่บอกไว้เนาะ ชอบล้ำเป็นยัง อืม <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวได้ซอกันใหม่เนอะไปว่าไปแล้วไปเลยเนาะน้องให้เนอะ เอาอย่าไปโชว์คนดังท่าน เอาจ้างปีเอามาจ้างปี วันนี้ขอบคุณแม่ครัวด้วยเนอะนะครับ